รู้ไหมครับ ถ้าเรามีตารางข้อมูลหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเก็บอยู่ในหลาย ๆ ไฟล์ แล้วเราต้องการเอาข้อมูลมารวมกันเป็นไฟล์ไฟล์เดียว เราต้องทำอย่างไร สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารวมข้อมูลจากไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์กันนะครับ เรามีข้อมูลอยู่1โฟลเดอร์ชื่อ Sale by Month ในโฟลเดอร์นี้ประกอบด้วย 4 ไฟล์ ข้อมูลในแต่ละไฟล์มีโครงสร้างเหมือนกันทั้งหมด เราลองมาดูข้อมูลในสักไฟล์หนึ่งนะครับ ไฟล์แรกเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลของเดือนมกราคมนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ชีต โดยชีตที่ 1 จะประกอบด้วย 1 Table นะฮะ Table ชื่อ Table 1 ตรงนี้นะครับ ใน Table 1 จะมีข้อมูลก็คือมีวันที่ Product ID Product Name Category Grade Quantity แล้วก็ Price ส่วนชีตที่เหลือ 2 ชีตนะครับ ชีต2และชีต3เป็นชีตเปล่า ไม่มีข้อมูลนะครับ ทีนี้เราต้องการรวมข้อมูลทั้ง 4 ไฟล์นี้เข้ามาอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียว สิ่งแรกเราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาไฟล์หนึ่งก่อน ผมไปที่ New แล้วก็ผมสร้างไฟล์ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า query 1 จากนั้นผมเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ เราไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการรวมไฟล์นะครับ ผมจะไปที่ Data แล้วก็ Get Data from File แล้วตรงนี้จะมี From Folder นะครับ คลิกไปที่ From Folder จะมี Pop up ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Sale by Month นะครับ กด Open Folder ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะเห็นว่าข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์ Sale by Month จะมีทั้งหมด 4 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ที่ 1 2 3 4 แยกเป็นเดือนนะครับ จากนั้นเรากดตรงนี้ครับ Combine Transform Data รอสักครู่นะครับ จากนั้นมันจะพาเราเข้ามาสู่หน้าของตัว Power Query นะฮะ ตอนนี้มันบอกว่าไฟล์ที่เราเลือกนั้นนะครับ มีข้อมูลทั้งหมดตามนี้นะฮะ ก็คือมีชีตที่ 1 ชีตที่ 2 และชีตที่ 3 แล้วก็มี Table อยู่ 1 Table ชื่อ Table 1 นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับ Table 1 กับ Sheet 1 มันคล้ายๆกัน Table 1 นะฮะจะเป็นตาราง แต่ว่าหัวตารางของมันจะเป็น date product product name grade นะฮะ quantity ลักษณะนี้นะครับ แต่ว่า sheet 1 คอลัมน์จะเป็นชื่อคอลัมน์ 1 2 3 4 แบบนี้นะฮะ ถามว่าทำไมมันจึงต่างกันนะฮะ การเลือกชีต1เราจะเห็นข้อมูลทุกอย่างที่อยู่บนชีตนั้นนะครับ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะอยู่ใน table 1 หรือไม่ก็ตาม ในทางกลับกันถ้าเราเลือก table 1 เราจะเห็นข้อมูลเฉพาะในตารางนั้นเท่านั้นนะครับ กรณีนี้เราต้องการข้อมูลเฉพาะในตาราง ให้เราเลือกที่ table 1 กดโอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่ ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้าของ Power Query นะครับ ส่วนของข้อมูลจะประกอบด้วยนะฮะ ส่วนนี้ที่เกิดจากคำสั่งที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ ส่วน Query ตัวนี้นะเป็น Query ที่รวมข้อมูลของทุกไฟล์มารวมกัน ซึ่งแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ มันแสดงมาตรงนี้นะฮะ โดยขั้นตอนการทำข้อมูลตรงนี้ มันจะโชว์ที่ apply step นะฮะ ส่วนของตรงนี้นะฮะ ข้อมูลตอนนี้มาครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อไฟล์ฮะ ไฟล์เดือน 1 ไฟล์เดือน 2 เดือน 3 แล้วก็เดือน 4 นะครับ คอลัมน์มาครบนะฮะ มี date product product name ไปถึง price นะครับ จากนั้นเราสามารถ close and load ได้เลยนะครับ เพื่อเอาข้อมูลตัวนี้เข้าไปที่หน้า worksheet close and load แล้วทีนี้ถ้าข้อมูลของใครมันไม่ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมปิดตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ มันอาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าออกมาลักษณะนี้ให้ไปที่ Data นะครับ แล้วก็ไปที่ Query and Connection นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Query ที่เราทำเมื่อสักครู่ก็คือตัวนี้นะฮะขอโทษครับคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่นี้ แล้วก็ Load to ที่ Load to ให้เลือกเป็น Table นะครับ ตอนนี้ผมต้องการโหลดออกมาเป็น Table แล้วก็ผมขอโหลดไปที่ New Worksheet นะครับ กดโอเค เราได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีข้อมูลที่ ต้องปรับนิดนึงนะฮะ อย่างแรกก็คือคอลัมน์แรก source name นะฮะ ตอนนี้เราไม่อยากได้คอลัมน์นี้ เราอยากลบทิ้งนะครับ แล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งก็คือคอลัมน์ date ตอนนี้มันโชว์เป็นตัวเลข แต่ว่าเราต้องการโชว์ให้เป็นวันเดือนปีนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปแก้ในตัว query นะครับ วิธีการกลับไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปคลิกตรงนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เข้ามาในหน้า query แล้วนะฮะ วิธีทำก็คือถ้าเราไม่อยากได้คอลัมน์นี้นะฮะ คลิกที่หัวคอลัมน์ กดคลิกขวาแล้วก็ remove ได้เลย เรียบร้อยหายไปแล้วนะฮะ สังเกตว่าจะมี apply step ตรงนี้โผล่ขึ้นมาเป็น remove column นะฮะ ถัดมาตอนนี้เราเห็นว่าหัวคอลัมน์ตัวนี้นะฮะทั้งหมดนะฮะแถบนี้ทั้งแถบเลยนะฮะมันโชว์ที่เป็นตัวอักษร A B C แล้วก็เป็น 1 2 3 นะฮะทุกคอลัมน์เลย ถามว่าตรงนี้มันคืออะไรนะฮะตัวของ Power Query นะครับ ลักษณะข้อมูลเราต้องระบุข้อมูลว่าเป็นข้อมูลประเภทใดนะฮะเช่นเป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือเป็นค่า true false หรือว่าเป็นวันที่นะครับ กรณีนี้คอลัมน์ date เราต้องการเป็นวันที่นะครับ ให้มากดตรงนี้นะฮะคลิกที่นี้แล้วก็เลือกประเภทของข้อมูลเป็น date นะครับ ถัดมาคอลัมน์ที่เหลือนะฮะเราไม่อยากทำทีละคอลัมน์แล้วเราจะทำทีเดียวทั้งหมดนะฮะเราเลือกคอลัมน์แรกก่อน แล้วก็เราไปเลือกคอลัมน์สุดท้ายนะครับ กดชิปค้างไว้นะฮะจากนั้นไปที่ transform แล้วก็มี detect data type นะครับ กดเลย มันก็จะ detect data type ให้ทุกคอลัมน์นะฮะทีนี้จากนี้เราก็ close and load ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ตอนนี้ได้ข้อมูลที่เราต้องการแล้วนะฮะทีนี้ผมจะลองเพิ่มข้อมูลนะครับ จากเดิมตอนนี้เรามีทั้งหมด 133 บรรทัดนะครับ เป็นข้อมูลถึงเดือน 4 เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มข้อมูลของเดือน 5 เข้าไปนะครับ ผมกลับเข้ามาที่โฟลเดอร์ ที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็ผมคลิกขวาแล้วก็ paste ไม่มีเดี๋ยวนะครับ มาแล้วนะฮะ เป็นข้อมูลเดือน 5 นะครับ ทีนี้กลับเข้าไปที่ Query วิธีอัปเดตข้อมูลก็คือไปที่ Data นะครับ แล้วก็กด Refresh All นะฮะ หรือว่า มี shortcut ก็คือ Control Alternate F5 นะครับ เรากด Refresh All ก็ได้นะฮะ ข้อมูลเดือน 5 มาเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ